ฟรีฟรีเอ้ย scatter scatter เข้าไหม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  โอ้ยอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งหยุดหยุดหยุดโอเคค่ะลุ้นใจหายใจแฟบเลยนะคะ เข้า scatter 3ตัวหมุน 40 ครั้งนั่นเองนะคะทุกคนนะ5คูณ50นะจ๊ะไป คูณ5มาค่ะ สวยค่ะทุกคนนะ มา ปัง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 จ้ะปังปังจ้ะ ล่วงมาอีก มาอีก25มาต่อ มาสิคะมาสิคะคูณ20ไป นี่ ปังไม่ไหวนะคะทุกคนนะเกมใหม่มาแรงนะคะ ทุน20 บาทเพียงเท่านั้นนะคะทุกคน
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับโอปอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้โอปอก็จะพามาเล่นเกมสล็อตของค่าย PG นี่เลยนะคะเกมใหม่ของเขานะคะมหกรรมซุปเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองนะคะ ทุกคนนะวันนี้มีทุนอยู่ที่500 บาทนะคะ ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะคะ ไปกันเลยที่ bet 20 บาทนะคะ ทุกคนมาลุ้นกันว่า จะเข้าดีหรือเปล่านะ โอ้โห มาค่ะทุกคนรอบแรกค่ะทุกคน มาค่ะบอกมาแล้วนะคะ109 บาทนะสวยๆเลิศไปเลยกันค่ะ คำเตือนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่อายุ 18 ปีนะคะต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำก่อนนะจ๊ะนะ ไปกันเลยกับ bet 20 บาทของเรารุ่น มาค่ะทุกคนซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มารุ้นของอร่อยๆกันนะกล้วยมา15สวยไหมไหม คูณ2สวยค่ะ ไปกันต่อไปกันต่อ มันๆนะคะ วันนี้มันๆนะนี่ เกมใหม่เกมใหม่ ลงค่ะลงค่ะ นี่ไปอีกไปอีกมา15ต่อยาวไข่ มาดินี่ทุกคนนะคูณ2ไปอีกนะคะ เลิศค่ะทุกคนนะ118 บาทไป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  โอเคมา เรื่อยๆลงมา มาค่ะทุกคนสวยเต็มชุดเต็มชุดเต็มบ่อค่ะ8มาต่อไหมโอ้โห สวยค่ะทุกคนเมื่อกี้นะ มาชี้ดู เมื่อกี้คูณ2มานะ ลุ้นลุ้นจ้าลุ้นจ้า ซุปเปอร์มาร์เก็ตมีอะไรกินนะมีอะไรกินนะ เน่ มาค่ะทุกคน ส่งมาต่อ ถึงจะน้อยแต่ก็บวกนะจ๊ะนะ โอเคค่ะทุกคน มาลุ้นกันค่ะทุกคนวันนี้มีทุนที่500 บาทเท่านั้นนะคะหลักร้อย จะบวกเท่าไหร่จะบวกเท่าไหร่นะหุย หุยอะไรเมื่อกี้แบบว่าปังไม่ไหวอะทุกคนนะมาคูณ4มาอีกคูณ4เข้า นี่ทุกคน สุดจัดเลยค่ะทุกคนนะปังไม่ไหวค่ะปังไม่ไหวค่ะทุกคนเอ้ย688 บาทคุ้มค่ะเลิศค่ะเกมนี้นะคะเกมใหม่นะคะทุกคนเกมใหม่มานะคะทุกคนอย่าลืมเข้ามาลองเล่นนะคะอยากตามเกมนะคะสามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีเกมนะคะสำหรับใครที่หาเกมก็คืออยู่ค่าย PG นั่นเองนะคะทุกคนนะ bet ต่ำสุดอยู่ที่1 บาทเท่านั้นนะทุนน้อยก็สามารถเล่นได้นะคะทุกคนนะ30เจ๋งไม่ไหวค่ะทุกคน ไปกันต่อไปกันต่อ bet 20 บาทนะจ๊ะ อ่ะคูณ3ไปตึ้งนะ24 บาทเก็บค่ะ ถึงจะน้อยฉันก็เก็บนะจ๊ะฟรีฟรีเอ้ย scatter scatter เข้าไหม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  โอ้ยอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งหยุดหยุดหยุดโอเคค่ะลุ้นใจหายใจแฟบเลยนะคะเข้า scatter 3ตัวหมุนฟรี10 ครั้งนั่นเองนะคะทุกคนนะ5คูณ50นะจ๊ะไป คูณ5มาค่ะ สวยค่ะทุกคนนะมา ปัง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 จ้ะปังปังจ้ะ ล่วงมาอีกมาอีก25มาต่อมาสิคะมาสิคะคูณ20ไป นี่ ปังไม่ไหวนะคะทุกคนนะเกมใหม่มาแรงนะคะทุน20 บาทเพียงเท่านั้นนะคะทุกคนหากใครสนใจตามเกมก็ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะใต้คอมเมนต์มาเลย มาค่ะ1,200 1,220 บาทนะจ๊ะนี่งามๆกราบงามๆค่ะเกมใหม่นะจ๊ะทุกคนทุน20 บาทเท่านั้นเอ้ยทุน20 บาท bet 20 บาทนะจ๊ะ แน่ แน่คูณ5ต่อ ลงไหมคูณ5ค่ะทุกคนจึ้งแน่ สวยค่ะ มาต่อไหมหมุนฟรีอีก5 ครั้งทุกคนเอ้ย มาหมุนฟรียังเหลืออยู่คูณ5ค่ะ นะ มาต่อมาต่อ หมุนหมุนหมุน ไข่มาโอ้ไม่มาไข่ไข่ไม่มา เหลือ2 ครั้งค่ะทุกคนหมุนฟรีของเรา หมดแล้วหมดแล้วนะ เงินรางวัลสวยมากค่ะปังไม่ไหวค่ะ 1,760 บาทนะจ๊ะทุนหลักร้อยบวกหลักพันนะจ๊ะทุกคน กำไรมาแล้วจาก bet แค่20 บาทเองนะคะทุกคนนะใครสนใจก็สามารถคลิกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เจียวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะคะวันนี้กราบสวัสดีค่ะ